สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำปลาตะเพียน จากใบมะพร้าวค่ะ ตัดความยาวที่ประมาณ สิบสอง นิ้วค่ะ สิบสอง นิ้วก็จะเหลือๆ ตั้งฐานสี่ก่อนค่ะ เส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเก็บเหรียญเลย วางเหรียญลงไปแล้วก็ พับลงมาตามเข็มนาฬิกาทั้ง คู่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็สอดเก็บเลย จากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเสร็จแล้วเราจะใช้สองมุมนี้ในการเก็บลงมา เนี่ยค่ะ ก็ดึง ก็จะได้ทรงปลาแล้ว เราก็ ตัดตกแต่งครีบ และตรงนี้ก็เป็นหาง ได้แล้วค่ะ ปลาตะเพียนจากทางมะพร้าว